ต้นกุยช่ายเป็นผักที่ทานง่าย มีฤทธิ์ร้อน หลายคนจึงมักจะทานกุยช่ายในฤดูหนาว หรือฤดูฝนที่มีอากาศชื้น มีพื้นที่เพียงเล็กน้อยบริเวณข้างๆบ้านก็ปลูกกุยช่าย ไว้รับประทานในครัวเรือนเมื่อเหลือจึงแบ่งขาย ก็สามารถทำรายได้มาสู่ครอบครัวนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่ว่างงานหรือผู้ที่เกษียณงานแล้วนะคะ มีพื้นที่ข้างๆบ้านเล็กๆน้อยๆ จับจอบจับเสียม เปลี่ยนพื้นที่เหล่านั้นให้เป็นพื้นที่ปลูกต้นกุยช่ายกันดีกว่าไหมคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้มาแบ่งปันการปลูกต้นกุยช่ายในท่อบ่อและบริเวณบ้านเพื่อเสริมสร้างอาชีพกันนะคะ บริเวณตรงนี้เป็นบริเวณหน้าบ้านค่ะ ซึ่งมีพื้นที่ว่างอายาย่าก็ใช้ท่อบ่อนะคะ วงบ่อมาวางแล้วนำต้นกุยช่ายมาปลูกลงในแปลงปลูกและในท่อบ่อตรงนี้การปลูกต้นกุยช่ายปลูกได้สองวิธีนะคะ ใช้วิธีใช้เหง้าปลูก หรือใช้เมล็ดหว่านลงไปก็ได้ค่ะ การใช้เหง้าปลูกจะทำให้ต้นกุยช่ายเจริญเติบโตได้เร็ว ประมาณ สองถึงสาม เดือน สามารถตัดใบชุดแรกได้แล้วนะคะ หลังตัดใบไปกุยช่ายก็จะงอกใบใหม่ขึ้นมาทันทีนะคะ ใบชุดที่สองตัดหลังจากนั้นประมาณหนึ่งเดือน ก็จะมีใบยอดอ่อนๆเกิดขึ้นมาใหม่นะคะ ให้เราได้ตัดกันอีกรอบหนึ่งค่ะ ต้นกุยช่ายชอบดินร่วนนะคะ นี่คือสูตรผสมดินร่วนนะคะ ก็คือดินสี่ส่วน แกลบเผาหนึ่งส่วน มูลวัวเก่าหนึ่งส่วน ผสมให้เข้ากันค่ะ เทลงในแปลงปลูกและนำเหง้ากุยช่ายลงปลูกนะคะอ่าเวลานี้ในรูปนะคะยาย่าก็กำลังถอนต้นกุยช่ายเพื่อไปปลูกที่ใหม่นะคะอ่าถอนง่ายหากเป็นดินร่วนนะคะ เราก็จะถอนขึ้นมาง่ายๆอย่างนี้นะคะ แต่เพื่อนๆสามารถปลูกในนาหรือในดินเหนียวก็ได้ค่ะช่ายที่ถอนขึ้นมาแล้ว
ต้นกุยช่าย
ตัดใบออกนิดนึงนะคะอ่าส่วนล่างก็เว้นไว้ประมาณหนึ่งคืบนะคะ ให้ติดอยู่กับเหง้า ให้มีลำต้นติดอยู่กับเหง้า เวลาขนส่งส่งไปให้เพื่อนๆอาจจะทำให้เหง้าไม่เหี่ยวนะคะตัดใบออกประมาณนี้ ส่วนใบที่ตัดออกนี้เอาไปทำอาหารได้ค่ะ ใบที่ตัดออกนำไปล้างให้สะอาดก็จะได้ใบลักษณะนี้นะคะ กุยช่ายจะช่วยบำรุงสายตา รักษาสายตาเนื่องจากผักกุยช่ายมีวิตามิน เอ ที่ช่วยในการมองเห็น ช่วยบำรุงกระดูกเนื่องจากกุยเนื่องจากต้นกุยช่ายมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูง ภาคเหนือเรียกกุยช่ายว่าผักแป้นนะคะ ภาคอีสานเรียกว่ากุยช่ายหรือผักไม้กวาดนะคะ ผักกุยช่ายมีประโยชน์มากมายเลยค่ะทุกๆคน ปลูกกันไว้ข้างบ้านนะคะ ใช้พื้นที่ไม่เยอะ ใช้เวลาไม่เยอะในแต่ละวันนะคะ แต่ขอเพียงพื้นที่นั้นมีแสงแดดส่องถึงค่ะ หากไม่มีแสงแดดต้นกุยช่ายไม่โตนะคะ และค่อยๆเล็กลงเล็กลงจนกระทั่งเหง้ากุยช่ายฝ่อไปในที่สุด คือกุยช่ายลาโลกแล้วค่ะ เป็นผักที่ไม่ค่อยมีแมลงศัตรูพืชนะคะ แทบไม่เจอทีเดียว แต่ที่สวนนี้ย่าจะรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ผสมน้ำและราดรดด้วยกระบอกฉีดอย่างนี้นะคะ จะทำให้การฉีดพ่นจุลินทรีย์ไปทั่วถึงทุกใบ เพราะกุยช่ายมีใบเล็กๆ และมีใบเยอะ หากเราดูแลอย่างดีนะคะ เราจะมีผักกุยช่ายไว้ได้รับประทานตลอดทั้งปีนะคะ ก็หาพื้นที่ปลูกกันนะคะ ขอขอบพระคุณทุกคนนะคะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย